โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ที่น่ารักกันทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับซ่อง josey กันอีกเช่นเคยวันนี้พี่จะทำการสุ่มห้องนะครับว่าจะไปเจออะไรบ้างนะครับในการสุ่มหมด rank สองคนนะครับว่าจะเจอเด็กเกรียนหรือว่าเจอเด็กดีนะครับแต่ที่สำคัญก็คืออยากให้เจอเด็กดีมากเลยแต่ตัวนี้ก็คือพี่จะสุ่มกลาง stream นะครับน้องๆก่อนจะไปดูคลิปนะครับเห็นหลายคนเข้ามาดูก็แบบ ไม่ค่อยกดไลค์ให้พี่เลยอะ <laughs> ไม่ค่อยกดติดตามด้วยอ่ะฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนั้นๆโอเคไปไปเจอกันในเกมเลยครับนั้นๆ
โอเคนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะครับ พี่มีเพจมาแนะนำนะครับ เพจซุปเปอร์ไก่ Shopขายดีบริการขายไอดีราคาถูกเริ่มต้นหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อไอดีราคาร้อนรับทุกแบบราคาสวยพร้อมจบ รับเป็นกลางซื้อขายไอดีเกม รับแก้ยืนยันตน Facebook แบบระบุภาพเพื่อนเท่านั้น ระวังแอบอ้าง เพจจะไม่ทักหาใครก่อน และจะไม่ใช้เฟซส่วนตัวทักไปแน่นอน เพจจริงผู้ติดตาม หกหมื่นห้าพัน กว่าคน เพจไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันต่อเลย
สวัสดีครับเพื่อนเออถ้าแบบเจอ snipe บอกเราด้วยนะเราต้องการ snipe มาก
อะไรนะ
เฮ้ยอะไรล่ะเราแบกสาวได้นะน้องเป็นสาวใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
เอาน้องก็เปิดไมค์ดังๆนี่น้องจะได้ยินพี่น้องชื่ออะไรนะครับ
เป้ครับ
ชื่อชื่อตี้เหรอ
เป้เป้เป้มีตัวอยู่ข้างผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันมันก็อยู่ข้างพี่มันจับปืนแล้วน้องช่วยพี่ด้วย
เออข้างผมเจ็บหนัก
ร้อย ข้างน้องอาจจะเจ็บหนัก อุ้ย โอ้กูลืมใส่ตัวละครมา โอ้ลืมใส่ตัวละครมาน้องเอ้ย
ระวังระวังมันมีตัวหนึ่งมันมีลูกซองควงอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เออเออเออมีก็มีมีก็มีมีก็มีก็มีก็มี
อีกตัวหนึ่งมันมีลูกซองควงอ่ะ
เออโอ้เห็นแล้วล่ะ
เห็นมันอ่ะ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเป็นไงพี่ตึงไหมพี่ตึงไหม
เจ็บอะไรโดนโดนแค่นัดเดียวเอง
อุ้ยหมอหมอวาวาวยังไงมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วล่ะมันโดนอันนั้นนะน้องจะเกิดแบบท่าไหนครับน้องบอกพี่มา
ท่าไหนก็ได้ครับ
อ่ะจริงน้องชอบท่าไหนอ่ะ
บอกไม่ถูก
เฮ้ยท่ามังกรกินหมี่เปล่าเฮ้ยน้องชอบผู้สาวไหม
ทำไมล่ะ อืม มีสองควง ถอยถอยถอย
อุ้ยโอ้ยพี่เก่งไหมน้องบอกบอกพี่ที
เก่งเก่งเก่ง
โอ้ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีคนมามีคนมามีคนมาเห็นมันพี่เห็นมันพี่เห็น
พี่มีเดิน สวย
ตายเรียบร้อยน้องตบมือตบมือเร็ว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 ตบมือตบมือตบมือ โอ้โหแม่งไม่อยาก
สวยจัด
สวยจ้าสวยจ้าสวยจ้า
ตึงจัด ไปยบไปยบแล้วไปยบไปยบ
ได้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 ฮะอะไรนะประยุกต์ประยุกต์เหรออื
ใช่ใช่ใช่
มหินนี้พี่คุ้ม
มีเหรียญไหมอ่ะ
ฮะ
ระวังโดนไหลหัวแตกเด้อ
โอ้ยหัวบ่แตกดอกหัวเขานั่นแหละสิแตกก่อน แถวนี้
ไปไปดูเอ่อที่โรงงานดูดิ
ได้เลยได้เลยลกเพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเห็นอะไรเปล่าโอ้โหแหมโศกมาร่ำรวยนะเนี่ยน้องเนี่ยเออ
ครบแล้วเหรอ
อืมทุบได้แล้วจะเกิดท่าไหน
ท่าไหนก็ได้
ท่าที่สาวชอบใช่ไหมท่าแบบ doggy อ่ะสาวชอบนะน้อง
อืมเดี๋ยวเราเวลาฮีโร่ออกโลก
อะไรวะ เอ๊ะแม่มาแล้วเฮ้ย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 
ไม่เอา
เฮ้ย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 กดแม่อุ้ยมี snipe ด้วย
เอาเรียกไกลก็ได้
อืมอืม ตึงเกิน
อันเรียกไกล
แตก อ้าวโหโคตรตึงตึงเกินตึงเกินตึงเกินเว้ยตึงเกินนี่นี่นี่ลูกปืนลูกซองนี่น้อง อีแม่แม่
ขอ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 เรียกก็
อ๋อเอาให้เอาให้ครับเออโอเคโอเคครับ เฮ้ยหมดป้อมน้อง เฮ้ยมีคนมามีคนมาน้องเอ้ย ลิงเซาเซาเรามาเราจริงๆลิงเซาเซาเรามาเราจริงๆ พี่ตึงไปน้องไม่อยากพูดละหัวแตกแล้วอย่างนี้กระบาลโยกเลยไม่อยากพูดเลยไม่อยากพูดมากเลยยิงหัวอย่างเดียวพูดดีแบบพี่ลงปูล็อกเป้าอ่ะน้อง น้องได้ยินปะ เฮ้ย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 น้อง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 สวยค่อยแน่น้อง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 โอ้ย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 ตายว่ะไปชุบไปชุบผมไปชุบผมไปชุบผม ตายตายตายเรียบร้อยดอทแอร์เลดด้วยกัน เป็นไงเป็นไงโมตโมเป็นไงโคตรตึงเออตรงบ้านข้างหลังก็ได้
บ้านข้างหลังมันมินมันข้างหลังมันมินสองตัว
เฮ้ยอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นนั่นไง
ไม่หวั่นเลย
เจสหวั่นแล้วตอนนี้น้องเอ้ยไม่มีปืนตายหากันพอดีเนี่ย พี่ไปลงรถก่อนนะบ๊ายบายไปมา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 ตามพี่เดี๋ยวตามพี่โอ้โหมีปืนเว้ยมีตัวน้องเอ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าแม่จ้า
โอ้โห สองตัวไม่มีปืนอีกสองตัวไม่มีปืน
โอ้มันไม่มีปืนซะที่ไหนมันยิงขนาดนั้นล่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โหสไนซะด้วยกูเลงละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องน้องมีปืนกี่ปืนเนี่ย
ปืนหนึ่ง
ปืนหนึ่งไปไปไปเราเราถอยมานี่เราถอยมานี่เราถอยมานี่ไปฟาร์ม
ไปไปไปวันแล้ววันแล้ว
ไปฟาร์มบ้าน ไม่ไม่วันไม่วันพี่มาแค่ถอยตั้งหลักครับพี่ไม่เคยกลัว เออพี่กลัวชาติที่ไหนล่ะเนี่ยพี่มีฟาร์มาแล้ว
เจ็บเปล่าตายบ่อย
เอ้ยมันเป็น character ครับตายบ่อยนะมามามาพี่จะเอาตึงๆละอย่าทิ้งห่างพี่นะอย่าทิ้งห่างพี่นะพี่กลัวน้องร่วงอ่ะเออ
พี่หรือเปล่าร่วงไม่มีปืนสักกระบอก
เฮ้ยมีแล้วเนี่ยฟาร์มันเนี่ยหนึ่งกระบอกแล้วน้องพร้อมพิชิตไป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 แต่เลือดไม่มีว่ะโอ้โหเราเราฟาร์มตรงนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เลือดผมก็ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยพี่มีค้าพี่มีค้า มีค้าแล้ว
ผมเจอผมเจอเคียวอ่ะผมมีเหรียญอยู่หกเหรียญอ่ะ
เออดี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 ไปรอสู้พี่เดี๋ยวพี่บูเอง
ไปผมไปด้วยไปบูด้วย
ฟาร์มัด มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบูด้วยกันมามามารอบนี้เราจะแบบช่วยๆกันนะอย่าไปหวั่นไอ้พวกอึงยืนเนี่ยอย่าไป
โอ้อย่าเอาได้บ้านนู้น ค่ะค่ะค่ะ
เก็บแล้ว
บ้านข้างหน้าค่ะ
เออค่ะปุ๊บโอเคสวย
โอ้โหพี่เอาค่ะผมมาทำไม
ไม่ไม่ไม่ปกติพี่เล่นคาพี่เล่นปืนอื่นไม่เป็นอ่ะอืม
โอ้
เอาจริงๆ
เมื่อกี้เล่นเล่นปาดโอ้โหยิงยับเลยหัวยับเลย
ไม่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 หัวยับอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยผมโดนแล้ว
นั่นไงบอกแล้วอย่าไปก่อน
มีมียาไหม
ตายน้องโอ้โหไฮไลท์เลยช็อตนี้บอกแล้วเชฟ
ไม่เหลือคนเดียวหรือเปล่า
โอ้ยมันเหลือสองคนพี่ยิงป้ามป้ามหัวสองนัดติดเลยน้องเอ้ยน้องอย่าบอกใครนะพี่ลง
ใช่หรอ
ใช่ใช่พี่ลงโปครับน้องชื่อลงโป
พี่ ถ้าพี่เจอใครอีกกระบอกหนึ่งบอกผมด้วยนะ
นี่ไงอันนี้ก็ขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยขาขาขาน้องก็จะเล่นคาหรอ
ก็อ่ะ ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอกระสุนด้วยพี่
ทำไมแบบหลุดของไวจังอ่ะไปเกินไปอ่ะเปล่า
พี่ขอกระ
นี่นี่กระสุนกระสุนพี่ทิ้งไว้แล้วหนึ่งร้อยนัดเอาไปเลย
สุนด้วยนะทำไมอ่ะอยู่ยี่สิบห้านัดเอง
เอ้ามันบั๊กมันบั๊กเกมบั๊กน้องเอ้ยเกมบั๊กเกมบั๊กโอ้เกมดีมีคุณภาพว่ะ
เลยนะ
มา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 เอามาเอาอีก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 นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเอา
พี่พี่อย่าเก็บนะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งเอ้ามันหายไปไหนวะ กระสุนหายวะ
พี่ ศูนย์ผมเอามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่กับพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันเอาไปมันเอาไปมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรเนี่ยโอ้โหพี่เอากระสุนผมมา
น้องเจอคนเจอคนมามาซอยพี่แน่มาซอยพี่แน่ไว้ไม่มีไอ้วอหลบก่อนละกันมันเจ็บมากมันเจ็บมากน้องเอ้ยมาเนี่ย
คอยยิงผมอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
ดูต้นไม้ต้นไม้
เอ๊ะ อะไรผมไม่มี
อย่าพึ่ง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 ควันมาจากไหนวะเอฟเฟกต์หมอกหมอกมาจากไหนเนี่ยน้อง
ไม่รู้
ใครเอาหมอกมาเนี่ยโอ้มันอยู่ต้นไม้เนี่ยไม่ไม่ไม่น้องน้องโผล่ไปโผล่ไปดิโผล่ไปดิไม่พี่จะโผล่รอชุบพี่นะ
เอ๊ะเอากระสุนอะไรมา
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันจะยิงมันจะยิงเรามันจะยิงเรามันจะยิงเราพี่แน่ไว้อยู่ เต็มเลยโอ้โหไฮไลท์อืมน้องเอ้ยอันนี้มันแฟนใครเนี่ยมันทิ้งแฟนตรงเนี้ยนะเฮ้ยถามหน่อยน้อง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 มาดูมาดูมาดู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 ซื่อพี่ขึ้นนะดูซื่อพี่ขึ้นนะน้องยิงหัว ปั๊บ นี่ยิงหัวน้องโคตรตึงพี่บอกแล้วพี่ลงโป
พี่เล่นปูเหรอ
ใช่พี่ลงพี่เล่นโปตึงปะ
พี่บอกขอกระสุนตัวน้อย
พี่ทิ้งอยู่ในบ้านในบ้านที่เรามาน่ะไปเลย เอ้าน้องโดนอะไรน่ะ เอ้า มันยิงจาก
ปู ของที่ตกผมอ่ะชุบพื้นที่ผมก่อนไปเอาเหรียญที่ตกผมอ่ะไปเอาเหรียญที่ตกผมอ่ะ
ไม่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 คือคือ คือมันยิงจากตรงไหน ไม่ไม่พี่เออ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 
มีไหม ไปเอาเหรียญที่ตกผมแล้วก็ไปชุบผมอ่ะ
เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่มีเรียนอยู่
เด้อ
พี่ไม่หวั่นเลยแล้ว
มันใช้เก็บเสียงแต่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ใส่มันเดี๋ยวพี่ใส่มันให้ดูเดี๋ยวพี่ใส่มันให้ดูแป๊บนึง
บรรเลง
พี่ขอเวลาแป๊บ
โอเค ผมขอไปเก็บของผมก่อน
มา เออลงที่เดิมเลยน้องน่ะเดี๋ยวพี่ใส่เองไอ้พวกอึ่งยืนเนี่ย
เอาผมหน่อยไปตั้งไอ้วอที่ของผมหน่อย
โอ้ยตั้งไอ้โวที่ไหนพี่ไม่ใช่อันคนที่แบบสามารถตั้งแฟบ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 ได้นะเฮ้ยน้องตลกนะเนี่ยเรา
เนี่ยอย่ายิงผมขาล่มนี่
ขาล่ม ขาล่มโอ้โห
ปู โมเออบู
ขาล่มยังดีกว่าคาสายนะคาสายกับคนที่เขาไม่รักนะน้อง แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
เออมันอยู่ในใจน้องหรือเปล่า ใช่เปล่าเลอะเทอะนะเรา
เอ๊ะมันอยู่ไหน
เอ้าน้องไปอีกแล้วนอนเอเล่อีกแล้วหนึ่งดอก มันอยู่ไหนเอาบอกพี่หน่อยดิ
ผมเจอแล้วมันดันมาแล้ว
ดันมาแล้วเหรอดันละมาดันดอนอะตีหนึ่งตีสองอะปลุกน้องมาดันเอ้าโย
นั่นพี่ยิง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  พี่ยิงเลย
อุ้ยอุ้ยยิงอะไรอ่ะมันไม่โดนเขาเลยมาพี่ใส่เลย
พี่หาต้นไม้แอบ โดดลงไปแล้วก็แอบ
เอา ไหวพี่ไหวพี่ไหวน้อง
มันใช้มันมันใช้ปืนอักนะ
เออปืนอาร์คอาร์คก็อาร์คดิ
มันกัก พี่ พี่ไปเอาเหรียญที่ผมศพผมอ่ะมีอยู่
พี่มันปืนอาร์คพี่ปืนออกออกเอาดิใครจะตึงกว่ากันน่ะ
ปืนอักใส่เลยพี่กูอะไรอ่ะ
เอออยากใส่อยู่เนี่ย
พี่มีเหรียญเปล่า
ไม่มีอ่ะมีสองอันนะ
ตัวผมมีเหรียญอยู่อ่ะ
เรียบร้อยเห็นไหมน้องเห็นไหมน้องไฮไลท์เซฟ บังอาจบังอาจบังอาจ
อยู่ผมเลย
บนฟ้าล่ะมีคนหรือเปล่า อ๋อแฟนมันแฟนมัน โอ้โหให้ตายเดี๋ยวพี่จะไปเอาแฟนมันก่อนแป๊บนึงไม่ยอมไม่ยอมว่ะเดี๋ยวแฟนมันแบบทุบอีกนะไม่ได้นะไม่นี่นะ
โอเคโอเค ระวังนะตัวผมมีตัวในอยู่
ดูว่ะ แฟนมันอยู่ไหนวะ นั่นไงเห็นแล้ว
นั่นนั่นนั่น เก็บนักเก็บนักขึ้นเลยขึ้นเลยพี่
เออเออเออพี่ต้องขึ้นตรงที่แบบมันชอบชอบดิน้อง
ปาระเบิดน้ำแข็ง พี่ขึ้นเลยพี่มีปืนชาร์จอยู่ ทองพกอ่ะ สวย
เป็นไงพี่บอกแล้วพี่เอาจริงน้องเออ
อะไรเซฟอะไรเซฟ
เอาเขาหน้านะสุดสวยฮะถ้าแบบแฟนแบบว่า
ชุบก่อนชุบก่อนชุบผมก่อน
แบกไม่ได้ก็แบบว่ามาแบบมาให้พี่แบกได้นะสุดสวยเออแฟนเธอน่ะมันไม่ตึงพอไงไม่ได้นะมันให้มาแบกได้นะ ถ้าเป็นน้องน้องจะบอกเขายังไง
เฮ้ยบอกคนเร็วขึ้น
เอ้ยบอกเขาดิบอกเขาดิไม่ให้พี่โจโจ้คนนี้แบกไหมบอกเขาดิ
พี่เอาขอยาหน่อยขอยาหน่อย
เออได้ได้ได้นี่นี่มาเอาตรงศพไอ้นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยตรงศพไอ้เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันมีอยู่มันมีอยู่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
พี่มีเก็บเสียงเปล่าผมอยากได้เก็บเสียง
มีเอ้ยมีเก็บเสียงตั้งสองอันนี่ไอ้ศพเนี้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ mark ไว้ก่อนไว้แป๊บนึง
แน่ผมขอเก็บของของก่อน
นี่ไงเก็บเสียงตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยมาเอามาเอามาเอาน้องเรือเพื่อเรือเพื่อพี่แบบจะแบกน้องให้ได้นะแต่เกมเนี้ยโดยคอยดูแล้วกันพี่ไม่โม้เลยโอ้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 ยบ้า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 ยืนคุยครับคือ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 อีกคืออีกคืออีกคืออีไตไตไต แม่งเอ้ยระเบิด ตุ้มเออโอ้เจ็บอ่ะน้อง
มันอยู่ไหนอ่ะ
พี่ พี่ตกที่นั่งลำบากแล้วน้อง
เออกูโดนแล้วกูโดนแล้ว เชี่ย
เว้ย
ระวังระวังระวัง
เออระวังอยู่น้องเอ้ย
ไอ้เชี่ยมันเลง
น้องน้องอยู่ดูตรงนั้นนะพี่จะอ้อมมัน บางอาจลบหลู่ฉันจะพ่อกระตุกหนูดเสือเหรอน้อง
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไปไหน
มันไปหอนักกาแล้ว
มึงเก่งนักหรอกูถามมึงจริงๆเอาดิ
โอ้ยเหี้ยทำไม่ตาย
ไฮไลท์เป็นไงโคตรตึง
พี่ขอกระสุนอะไรหน่อย
ว้ายหลุดไวจังวะโอ้โหก็หลุดไวเกิน ไม่ต้องขอก็ได้มั้งไปนี่นะหลุดไวเกินแทบมาไม่ทันแล้วเนี่ยหาเกาะให้พี่หน่อยหาเกาะให้พี่หน่อยพี่ต้องการเกาะมากไม่มีเกาะนี่ชิบหายไววอดนะ
ผมขอกระ เอาเอาเอากรอบผมไหม ยิงเลยพี่
ตาย มามาเอาเกาะเอาเกาะน้องก็ได้มามาเอาเกาะเกาะมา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 เออได้ดังแล้วได้ดังแล้วได้เกาะแล้วได้เกาะแล้วอืม
มันแม้กระทั่งทั้งกอดเด้อพี่มีโดนไหม
อ่ะพี่ไม่ได้มีโดนแต่พี่มีใจ ทีนี้หมดต่อคาฉามามานี่ต่อมามามากับพี่มากับพี่ตัวตัวหนึ่งมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละเสื้อพี่สัญชาตญาณพี่บอกอยู่ตรงไหน
ตรงนู้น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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็บอกทิศดิเร็ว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 มาทำแหละ
เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะ
มันอยู่ตรงไหนตรงตรงที่ตรงไหนก็ได้แต่แต่ไม่ใช่ตรงคนคนหลายใจนะมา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  ล่างมีกระเป๋า
โอ้
มามาเรา
โหผมไม่ได้คิวเลย
เออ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 โอ้โหห้าขวมันนี่
อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
มันอยู่บนป้อมตรงนู้นน่ะโอ้โหป้อมขึ้นยากว่ะน้องน้องอย่ามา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  โอ้เออเออเออน้องน้องน้องทุบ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 เจ้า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 ไอ้วอทุบเออจากชี้ล่ะจากชี้ล่ะมันต้องถอน อืม โอ้โอ้
ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้า
เออมาดิมามึงมึงมาน้องน้องจะมายังไง
มันอยู่ตรงไหนอะ
เออมันอยู่บนป้อมตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ขึ้นขึ้นบ้านดีกว่า
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อยู่ใส่ของมันนี่
มันก็มันก็อยู่ตรงนั้นแหละเนาะ อยู่ตรงนั้นแหละน้อง
ไม่เห็นเลย
ไม่ให้อยู่ใส่ล่ะถ้ามันบ่อยู่นั่นหรือไม่อยู่ใส่ล่ะเข้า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 ไกลกันได้นี่เข้าไกลกันได้นี่เขาจะเฮ็ดจังไหนวะ เดี๋ยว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 ข่อยจะไปป้อมนั้นให้ได้วะป้อมนั้นมีของวะข่อยผมมีไอ้วอวะมาหาข่อยได้บ่นี่ เออมาหาข่อยเนี่ยมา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 ดันเข้าป้อมเนี่ยดันเข้าป้อมนั่นนั่นป้อมป้อมป้อมนั่นเห็นบ่เห็นบ่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วน้อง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 มามามาเอ้ยมันบวกกันมันบวกกันเออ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 กูกูอีกูอีกูอุ้ย น้องน้องมีคนยิงเข้ามีคนยิงเข้า
ชิบหายแล้ว
นี่ไหมมันอยู่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นี่นี่ เจ็บมัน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 เจ็บน้องมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บแห้ง อ่ะลบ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 
ผมก็เจ็บนี่ เออชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ตายมันตายมันตายมันตายเอ้ยผมเป็นยังผมเป็นยังคอยซุปเจ้าอยู่สบายสบายสบายโลกนี้สดชื่นที่มีเรา
ทำไมผมยิงไม่เดินเลยวะ
ไม่โดนไม่โดนน้องไม่ใช่ไม่เดิน โอ้โห ค่อยล็อกหัวบ่ได้ว่ะค่อยลืมเปิดโปรว่ะ
ไหนของ อยู่ตรงนู้น
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันลงมาลงมาลงมาเจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่ มันตายแล้วมันนอนได้แล้วแล้วน้องเฮ้ยน้องน้องน้องตรงหินตรงหินตรงหินไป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 มาตรงหินมาตรงหินมาตรงหินเร็ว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 เดี๋ยวไปนึง
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมตรงหินนะตรงหินเล็กๆนะ ได้เวลาแล้ว ร้อยไปน้อง โอ้ยเออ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  ร้อยล่วง
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลัง พี่หายแล้วบรรเลงแล้วพี่มาแล้วมาแล้วระวังระวังสวยสวยสวยโอ้โหโคตรตึงโคตรตึงเหลือสองคนสุดท้าย
น้องมีมีอะไรเนี่ย ไอ้ศพเนี่ยโอ้โหมีแต่เลือดชิบหายกูทำอะไรไม่ได้โอ้โห
ระวังระวังระวังอือคือ
ไอ้บอกพี่ไม่มีว่ะน้องเอ้ย
มันเข้าชาร์จพี่มันเข้าชาร์จ
พี่รู้อยู่มันเข้าช้าน่ะ
สวยร้อยหกสิบ โอ้โหวิ่งจะเดินแบบนั้นเลยเหรอ ไอ้วอระเบิดระเบิดจับไปไว้นะวิว วิวโอ้โดนสามร้อยโดนสามร้อย ชาร์จเลยปุ้ง โป้งโป้ง
โอ้ ยนิดเดียวน้องโอ้ย ไอ้ห่านิดเดียวเองอ่ะ อืม โอ้ระเบิดมีไม่ใช้ว่ะโจโจ้คนนี้ปึกจังเลยอ่ะโอ้ยไม่เป็นไรน้องเห็นไหมพี่แบกแล้วเห็นไหมแรงขึ้น
เป็นไรได้ที่สองอ่ะ
เออเดือนที่สองก็เรื่อยๆแล้วเนาะโคตรตึงอ่ะพี่อ่ะเออเห็นไหมน้องพูดไม่ออกแล้ว เมื่อกี้
จะไหนไม่แม่นเลยวะ
โอ้ยบอกแล้วอย่าอย่าเล่น snipe บอกแล้วให้พี่เล่นคนเดียวก็พอ เฮ้ยน้องเนี่ยอุ้ยศูนย์คิว ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องอืมพี่โหดกว่าไอ้นั่นก็พอนะเห็นไหมพี่ยิงผู้สาวมันอ่ะตัวท้ายน่ะสาวมันมาตายให้พี่สองครั้งอันที่จริงมันชอบพี่นะมันจึงแบบมาให้พี่ยิงอีกครั้งน่ะเออ เฮ้ยโดนไปสองดอก ป่องป่องอะไรเราอะปล่อยน้ำก็ท้องน้องไล่เรียนเฮ้ยบอกไหมบอกไหมพี่ตึงไงใช่ไหมพี่ตึงป่ะ
โอ้โห
พี่ตึงไหม
ยิงหัวหกสิบหก
พี่ไม่อยากจะเว่าเลยพี่ตึงไหม ค่อยถามจะดีค่อยตึงบอ ว่าตอบค่อยเลยว่ะอ้วนว่ะ
โคแดงสิบเอ็ดดาว
ฟ้าบทสนอีกเออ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 น้องคือพี่ถามว่าพี่ตึงไหม เออมีจิหลี่เลย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนเอ้ยน้องก็น่ารักดีนะนานๆทีจะเจอแบบนี้แบบพูดกับเราเออเหมือนแบบเราสนิทสนมกันเลยอ่ะเออดีดีดีจัดดีจัดนะครับคนดูโอเคถ้าคนดูชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะฮะไว้เจอกัน อี พี สองนะครับพี่มีอยู่คลิปที่เล่นกับน้องต่อนะครับน้องๆก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวพี่จะเอาคลิปลงในไวๆนี้แหละบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันนะครับ